ดีครับเป็น อี พี ที่สี่นะครับตอนนี้เวลากี่โมงนะครับสามทุ่มสิบนาทีนะครับสำหรับวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับท่านใดอยากร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวครูภัธณ์นะก็ยินดีนะวันนี้ครูภัธณ์นั่งอยู่กับลูกชายนะครูภัธณ์นะชื่อว่าซื่อบื้อนะเป็นปอมมิเลเนียมนะไม่ได้ตัดขนนะนะร่วมด้วยช่วยกันนะนะนะเลขที่บัญชีอยู่ปักหมุดไว้ข้างล่างชื่อเดียวกันกับชื่อหมอภัธณ์ยิปซีโคราชนะชื่อเดียวกันกับชื่อ YouTube Channel อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับนะครับสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเนาะนะสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะนะครับประมาณนั้นครับมาดูดวงต่อนะครับนะครับนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน้องอ่าคนนี้นะ น้องน้องอะไรชื่ออะไรนะน้องอ่าน้องลาอะไรนะน้องฟ้าสามีเพิ่งเลิกกันไปหนึ่งเดือนจะกลับมาง้อไหมน้องฟ้าสวยนะนะผมไม่แน่ใจว่าน้องฟ้าอยู่ไหมน้องฟ้าครับ เดือนเดียวน้อยไปหมอภัธณ์ไม่ชัวร์เอาเป็นว่าสองเดือนนี้ถ้าเขาไม่กลับมาก็แปลว่าเขาก็น่าจะมีเป้าหมายใหม่นะน้องฟ้าผมตอบสั้นนิดนึงนะเพราะน้องฟ้าไม่ได้ให้วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมานะนะครับ นิดนะครับนิดอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ช่องครูภัธณ์ด้วยนะครับนิดคนสวยนะนิดสวยจริงๆนะครับนิดคนที่รักอยู่คาราคาซังเขาคิดยังไงกับเราครับเขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่นะบวกกับวันเดือนปีเกิดหนูเกิดวันศุกร์ด้วยวันศุกร์นะครับเป็นวันที่สวยมีโอกาสมีน้ำหนักคนวันศุกร์ผู้หญิงมักจะสวยนะนะผมบอกงี้ดีกว่าน้องนิด อย่าไปคาดหวังกับเขาเยอะเขาไม่ค่อยมีความจริงใจกับหนูมากเลยเพราะไพ่ขึ้นดาบดาบแปลว่าอุปสรรคขวางหนาม นะดาบแปลว่าอุปสรรคขวางหนามนะครับนั่นคือสิ่งที่ครูภัธณ์บอกได้อย่างนั้นนะครับนะอย่าลืมติดตามติดตามช่อง YouTube Channel ครูภัธณ์ยิปซีโคราชด้วยนะครับนะครับนะครับท่านใดกดติดตามแล้วกดเลขแปดให้ครูภัธณ์นะเป็นกำลังใจนะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม ผมปักหมุดไว้ที่ข้างล่างคือช่อง YouTube Channel นะเผื่อท่านใดอยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวแมวมีหลายตัวนะครับแต่วันนี้เอามาแค่น้องหมานะหมามันแก่แล้วมันจุ จะหกปีแล้วหกจะเจ็ดปีแล้วนะอยู่กับหมอภัธณ์ หนูใหม่กดติดตามครูภัธณ์ได้ยังครับหนูใหม่หนูใหม่ยี่สิบสี่คือชีวิตอายุสามสิบสี่ปีสี่ตุลาสองแปดวันศุกร์นะครับปีฉลูราศีกันงานพาร์ทไทม์ที่สมัครไว้จะได้ไหมครับไพ่ขึ้น Chariot นะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายมีสิทธิ์ลุ้นนะนะถ้าไม่ได้งานหนึ่งก็อาจจะได้งานหนึ่งเร็วๆนี้มีโอกาสได้งานแหละนะครับประมาณนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้ขอให้ได้งานเร็วๆนะหนูใหม่นะผมตกหล่นใครไหมเนี่ย นะคุณการว่าไงครับคุณการ คุณการก็อายุไม่เยอะคุณการอายุเท่าไหร่สามสิบสี่ปีใช่ไหมคุณการนะหนูกับแฟนจะได้อยู่เป็นครอบครัวไหม คุณการครับคำถามนี้คำถามซ้ำหรือเปล่า คือไพ่ขึ้น The Star แปลว่าผมตอบกว้างดีกว่านะครับคุณการเพราะไม่ได้เช็คดวงส่วนตัวกันผมตอบผมไม่ตอบแบบไม่เออผมตอบว่าถ้าเขารักแล้วชัดเจนกับเรานะครับภายในสองเดือนนี้เขาต้องมาดูแลเรามากๆเพราะไพ่ขึ้น The Star เนี่ยแปลว่าการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่ผมกลัวว่าถ้าเขา มันไปได้สองอย่างนะคือ The Star แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ถ้าเขารักเราจริงใจกับเราเขาต้องมาหาเราภายในสองเดือนแล้วทำดีกับเรามากๆถ้าเขาไม่ทำดีกับเรามากๆก็แปลว่าเขาไม่ทำดีกับใคร คนหนึ่งนะผมตอบกว้างๆนี้นะเพราะว่าไพ่ขึ้น The Star นะครับนะนะครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะนะครับขอบคุณนะครับทางอ่าบีโก้ไลท์นะครับทางบีโก้ไลท์ก็ขอบคุณนะครับนะครับนะฮะทางบีโก้ไลท์ก็มีคำถามก็ถามได้นะช่วงนี้มีแต่คนมา add ครูภัธณ์นะ ครูภัธณ์ก็เออ ยังไงดี นะครับ ก็มาแอดก็ต้องเลือกคนรับนะครับเพราะว่า ครูภัธณ์แบบยังไงล่ะ เพราะว่าบางที คนแอดก็เป็นอวตารนะครับ นะครับใครนะครับมีรายละเอียดก็มีคำถามต่อไปก็ถามได้นะครับส่วนท่านใดที่จิตใจดีงามอยากจะร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวครูภัธณ์ได้นะครับนะลูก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 หนูหนูจะนอนอีกแล้วแหละหนูเป็นหมาขี้เหงาอ่ะนะนะ ช่วยพ่อทำมาหากินหน่อยลูก <laughs> นะนะศูนย์สามห้าสามแปดห้าสามสองสามหกน่ารักไหมครับนะน่าจะประมาณหกถึงเจ็ดปีอายุอายุของเขานะครับเดี๋ยวคิดตามนี้ลูกนะ นะ เลี้ยงเขาก็รักเขาอันนี้เป็นพ่อพ่อหมานะครับตัวผู้นะ ปอมแบล็คแคร์นะตาเอตาเอนะครับ นี่ครับอ่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็คำถามที่ชัดเจนเนาะนะครับนะท่านใดใช้คำถามที่สองก็ต้องใส่เลขสองมาด้วยนะครับนะครับนะสองยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์มาเจนฝากรบกวนไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ครูภัธณ์ยิปซีโคราชด้วยนะหมอภัธณ์ยิปซีโคราชด้วยนะที่ปักหมุดไปข้างล่างนะครับนะใครมีคำถามก็ถามอีกได้นะนะครับคำถามที่สองก็ใส่มานะ แปดยี่สิบสี่คือชีวิตสองคำถามที่สองแปดก็คือหมายถึงว่ากดติดตามช่อง YouTube Channel แล้วแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะนะครับ อันใดอยากร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวก็ยินดีนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับนะครับ นะครับแต่เอแต่เอ เว้ย ยังไงลูก นะ นะครับอ่านะครับ คุยกันง่ายๆสบายๆนะครับนะครับ นะครับคุยกันง่ายๆสบายๆนะครับนะครับนะครับ นะครับ นะรักกันก็ฝากแชร์นะรักกันก็ฝากแชร์มีคำถามอะไรก็ถามมาอีกได้นะครับนะครับ นะครับ นะครับนะครับขอใจนะเวลาคนเรามีปัญหาต่างๆนะถามว่าจะผ่านปัญหาหรือผ่านอะไรไปได้ไหมผมบอกว่า ถ้าเรามีหลุมดำหรือมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างผมบอกเลยนะครับว่า เราอย่าไปอยู่ในจุดตรงนั้นเราพยายามเคลื่อนไหวเราพยายามออกนะครับ นะครับ เราพยายามออกนะครับ ออกจากจุดตรงนั้นไปเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ นะครับ เพราะว่าคนเราจะก้าวผ่านไปได้นั้นนะครับ ผมบอกตรงนะครับ เวลาเราเจอปัญหาเวลาเราเจอเรื่องเครียดอะไรต่างๆนะครับ ผมบอกว่ามองหาแสงสว่างนะครับ อย่าอยู่คนเดียว อย่าอยู่ในที่มืด อย่าคิดคนเดียวนะครับ เพราะผมมองดูแล้วว่า ทุกทุก อย่างมันสามารถที่จะผ่านไปได้ หรือทุกอย่างมันมีทางออกนะ ทุกอย่างมันมีทางออกแล้วก็สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ เพียงแต่ ตัวเรานั้นต้องเข้มแข็งแล้วก็ค่อยคิดค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับ ผมว่าโลกนี้มันยังมีคนที่ ที่ ที่ที่พอ support เราได้หลายๆเรื่องนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องให้โอกาสตัวเองเจอในสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เนาะ นะครับนะครับขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาวันนี้ก็เข้ามากันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เข้ามากันไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าผมดูเรื่องไปเรื่อยๆ ง่ายๆแบบสบายๆนะครับ นะครับ แต่ก็ มาด้วยคุณภาพนะ มาด้วยคุณภาพนะครับนะครับ มาด้วยคุณภาพนะครับ นะครับ คุณชนทิชากดติดตามช่อง YouTube Channel ผมย่างครับข้างล่างนะครับ ยังไงก็ช่วยกดฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel และกดแชร์ให้ครูภัธณ์ตรงนี้ทางทางทางนิยมดวงนี้ด้วยครับ คุณชนทิชานะครับ YouTube Channel ผมนะครับ ก็คือหมอภัธยิปซีโคราชนะ ที่ปักหมุดอยู่ข้างล่างนะครับนะมีโอกาสนะนะครับ ทรายอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิบเอ็ด สามหนึ่ง นะครับคนที่ชื่อทิวเขาคิดยังไงกับเราครับ เราอาจจะเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกตัวหนึ่งของเขาก็ได้นะไพ่ขึ้นเจ็ดถ้วยแบบแรกแปลว่าเขายัง ไม่ชัวร์แล้วก็ยังไม่ชัดเจนกับตัวเรา นี่ผมใช้คำตอบในราคา เก้าสิบเก้า บาทตอบให้ นะครับ คือคืออาจจะสั้นนิดนึงแต่ผมรู้เลยว่าอ่าเขา เห็นเราไม่ใช่แค่คนคนเดียวที่เขาจะเลือก เขาอาจจะมองหลายคน ผมขยายความไพ่อีกใบหนึ่งดีกว่านะ เดี๋ยวหาว่าผมโกหกนะ ขึ้นเด็กยกเหรียญ ขึ้นเด็กยกเหรียญหมายความว่า เขามีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้าเจอคนที่ดีกว่า support กว่า หรือมีสิ่งที่มีคุณค่าที่น่าค้นหากว่า รวมถึงมีผลประโยชน์กว่า เขาก็มีโอกาสที่จะ ไปหาในสิ่งเหล่านั้น เราก็ต้องมาวัดดวงหรอกครับว่าเรารวยไหม มีกระตังไหม เราจะเป็นสายเปย์เขาไหม หรือว่าเราจะรอเขา ถ้ารอแล้วคาดหวังอย่างเดียวว่าเขาจะมารักและดูแลอะไรเรา ผมบอกว่าคนคนนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา หรือมีโอกาสมีเจอคนใหม่ได้ ประมาณนั้น ผมตอบแบบชัดเจนนะคุณชนทิชานะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคิดจะคาดหวังกับเขาคบได้แบบมิตรภาพนะครับ เขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆรักเราชอบเราบ้างในส่วนหนึ่ง แต่เขาก็มองหาช่องทางที่จะรักชอบคนอื่นได้มากเหมือนกัน ที่ไม่ใช่เราคนเดียว นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ หวังว่าคงเข้าใจกันเนาะ เนาะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูภัธด้วยนะครับนะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูภัธด้วยนะครับนะครับนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับ ได้นะครับนะคุณลูกดวงขานะครับ นะครับ นะครับคิดกันง่ายๆสบายๆนะครับคิดกันง่ายๆสบายๆนะครับชื่อบื้อยุคนี้สวัสดีครับผมชื่อชื่อบื้อครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับผมหิวแล้วแล้วผมง่วงนอนแล้วผมจะไปนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับนะเลขที่บัญชีนะเผื่อท่านใดอยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวส่วนท่านใดอยากจะช่วยดวงส่วนตัวเดี๋ยวทักผมหลังไมค์ได้นะครับนะนะครับนะครับ
บุหรี่กับ น้ำแข็งไหมพี่หมู
นิดครับนิดเข้ามาใหม่ใช่ไหมนิดกดติดตามช่อง YouTube Channel ครูภัธณ์ด้วยนะครับนิดกดติดตามช่อง YouTube Channel เนี่ยครับ นะฮะนะที่ที่ปักหมุดไว้ข้างล่างของหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับ
เอาน้ำหวานไหมล่ะ
กดติดตามให้หน่อยนะครับนะรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับนะครับแล้วก็ข้างหน้าเวลาดูดวงกับหมอภัทรเนี่ยต้องใส่เลขแปดแปดยิปซีคือชีวิตหนึ่งนั่นคือคำถามที่หนึ่งตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่ไม้ชัดเจนนะครับเพราะว่าผมจะได้รู้ว่าคุณนิดนั้นสถานภาพเป็นอย่างไรนะครับอายุเท่าไหร่นะวันเดือนปีเกิดอะไรนะครับ เวลาถามตรงนี้ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ใน อายุเท่าไหร่เพราะบางคนโปรไฟล์เดี๋ยวนี้เด็กอายุสิบสองก็เป็นสาวแล้ว แต่บางคนอายุแปดสิบปีก็ยังใช้โปรไฟล์ลูกหลานมาอีกอะไรเงี้ยฉะนั้นผมก็เลยอยากรู้ความเป็นตัวตนของคุณที่แท้จริงนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับมีโอกาสก็มาทำบุญน้องหมาน้องแมวครูภัธณ์ข้างล่างได้นะครับน้องนิดนะครับถามว่าเขาเฉยชามากเลยไม่เหมือนเดิมเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าใจเขาเริ่มเปลี่ยนใจเขาเริ่มจะมามองหาคนอื่นนอกจากนอกจากเราแล้วเขาก็ยังมีทิศทางที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาลดความรักเราลดลงแล้วเขาก็มองหาคนอื่นเข้ามาเสริมเพิ่มเติม เห็นไหมไพ่ขึ้นพระสังฆราชผมตอบตรงนี้นะฮะไง ไม่ค่อย ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องไปดูหมอไหนอีกแล้วนะ แม่นยำอยู่นะนะนี่คือสิ่งที่บอกว่านะฮะ เอาเป็นว่าเราก็รักกำลังเริ่มรักกับคนที่จิตใจเริ่มแปรเปลี่ยนนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับเวลากระจายคนนะ นะ เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนนะ นะ คำสัญญาก็เปลี่ยนแปลงไปนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะ เราก็ต้องรักตัวเองแล้วก็ประคองตัวเองไปนะนะครับท่านใดอยากเช็คดวงส่วนตัวผมนะทักหลังไมค์นะมีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถทักหลังไมค์ได้นะครับมีค่าใช้จ่ายมีหลายโปรนะคนใดที่อยากจะโฟกัสในเรื่องของความรักแบบสุดปังคือสามเก้าเก้า นะ ทักเรื่องของความรักอย่างเดียวคือสามเก้าเก้า นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ เราก็สามารถที่จะมาดูดวงกันได้ส่วนท่านใดที่อยากดูดวงพื้นดวงใหญ่นะครับครบวงจรเลยเก้าเก้าเก้าหรือจะดูเฉพาะรายปีห้าเก้าเก้า ส่วนไพ่คำถามผมนะโปรพิเศษถูกสุดเลยนะครับคำถามละสามสิบเก้าบาทนะฮะ คำถามละสามสิบเก้าบาทนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้โอเคหมดหรือยังครับหมดแล้วเนาะ นะครับนะ น้องชนชาหมอภัทรก็ตอบให้แล้วนะนะครับนะนะครับส่วนน้องน้องนิดหมอภัทรก็ตอบให้แล้วเนาะนะครับ ก็อีกสักหน่อยก็ต้องลงนะครับอีกหน่อยก็ต้องลงนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นี่ก็ไลฟ์สดจนเท่าไหร่สามทุ่มจะครึ่งแล้วใช่ไหมตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์แล้วรอบนี้นะแต่ว่าเอาอีกสักนิดนึงก็เลยขึ้นนะครับนะครับนะท่านใดจิตใจดีเมตตาอยากจะร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาซื่อบื้อน้องแมวนะครับฝากเนี่ยฝากบุญข้างล่างร่วมด้วยช่วยกันได้นะฝากสลิปไว้ที่เพจก็ได้นะ นะซื่อบื้อสวัสดีครับ ซื่อบื้อสวัสดีครับซื่อบื้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับซื่อบื้อสวัสดีครับ นะ เดี๋ยววันนี้จับซื่อบื้ออาบน้ำดีกว่าดีไหมบื้อ วันนี้จับซื่อบื้ออาบน้ำโอเคนะครับหมดหรือยังหมดแล้วผมขอลงอนุญาตลงแล้วนะครับนะครับนะกดติดตามเพจ Facebook ไปนะครับกดติดตามเพจไปกดติดตาม Facebook ไปนะช่อง YouTube Channel ไปนะครับนะครับรักกันรักกันนะครับนะครับนะครับ นะครับแล้วก็มีอะไรเดือดร้อนก็มาเช็คดวงกันนะครับตรงนี้เรามีช่องทางที่เราดูดวงแล้วค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงเท่าไหร่นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะหรือจะดูดวงฟรีตรงนี้ก็ได้นะดูดวงฟรีตรงนี้ก็ เราก็สามารถที่จะ ได้คำตอบได้อะไรที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับนะครับ ถ้าเป็นคำถามที่ผมตอบได้ยกเว้นคำถามว่าแฟนหนูนอกใจหนูไหมแฟนหนูมีชู้หนูไหมแฟนหนูมีคนที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยแฟนหนูแอบมีเมียน้อยไหมอะไรเงี้ยผมไม่ตอบหน้าไมค์นะพวกนี้เพราะว่าเป็นคำถามที่เซนซิทีฟและมันตรงไปเกินมาเกินไปแต่หลังไมค์ผมตอบเต็ม steam นะเช็คดวงกับผมหลังไมค์ได้นะในเรื่องของความรักใครมีปัญหาแล้วแก้ไขไม่ได้ก็คือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับโอเคนะครับผมขอจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะจ๊ะนะครับนะ นะ